Hva er datoen i dag? Hva er datoen i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ Datoen i dag er. Datoen i dag er. วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ 4 มกราคม ถ้าเป็นปีที่เมืองไทยก็ปี 2564 ถ้าเป็นที่นี่ก็ปี 2021 ค่ะ วันที่ 4 มกราคมปี 2021 เราพูดเป็นภาษานอชว่า Fjerde i første 2021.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  หรืออีกแบบก็คือ Fjerde januar 2021. Fjerde januar 2021. Fjerde januar 2021. อย่าลืมติดตามวันที่ 5 มกราคมนะคะ